สวัสดีครับทุกคนวันนี้โค้ชพลก็จะมาบอกข่าวนะว่าตอนนี้ Line Creator Market เนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนได้แล้วสุดยอดนะครับมาดูกันนะก็คือในตัวของหน้าเว็บที่เป็นวิดีโออยู่นี้เนี่ยก็คลิกเข้ามาตามลิงก์ที่ผมใส่เอาไว้นะครับก็จะเข้ามาในหน้าจอนี้แล้วก็นี่ Register here นะครับเราก็คลิก แล้วเราก็ใส่เป็นอีเมลนะครับ ที่เราสมัคร Account ของ Line เอาไว้ แล้วก็กด Login ตรงนี้เขาบอกว่า Line Creator Market ขอเข้าไปใช้นะครับนะเข้าสู่โปรไฟล์ของเรากด Allow โอเคพอเข้ามานะครับเราก็จะเจอกับขั้นตอน สี่ ขั้นตอนตรงนี้อย่างแรกก็คือ Term นะครับ and Condition of Use ซึ่งแน่นอนครับเราจะ agree นะแต่นั้นพอลงมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ information นะครับว่าเราเป็นในนามของอะไรเป็น corporate หรือว่าเป็นส่วนตัวนะอย่างเช่นถ้าเกิดเราเลือกเป็น corporate นะครับก็จะบอกว่ามีชื่ออะไรนะครับ representative ประเทศนะครับที่อยู่แล้วก็ ตัวผู้สมัครนะครับข้อมูลเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเป็น individual นะครับก็สามารถที่จะใส่ นะครับในลักษณะแบบนี้ได้จากนั้นเนี่ยเราก็จะลองดูนะครับอย่างเช่นเราลองใส่เป็น corporate นะครับ ซึ่งก็จะมีประเทศไทย จากนั้นก็จะเป็น confirm นะครับ information ต่างๆที่เรากรอกเอาไว้ก็โอเคขอยืนยัน ในจุดนี้นะครับพอเรา ลงทะเบียนยืนยันแล้วโอเคข้อมูลถูกต้องนะครับนะเขาก็จะทำการส่งอีเมลมาที่เรานะครับจากนั้นในที่นี้เราก็จะไปเปิดอีเมล นะซึ่งอีเมลที่ส่งมาก็จะ blah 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 นะครับเราต้องทำการ activate โดยการคลิกที่ลิงก์นี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อพอเสร็จปุ๊บก็โอเคเรียบร้อยแล้ว register complete เราก็จะไปที่ my page กันนะครับ โอ้ตื่นเต้นนะเนี่ย ครับโอเคเราเข้ามาแล้วนะครับและนี่ก็คือ my page ที่อยู่ใน Line Creator Market ที่เราเพิ่งลงทะเบียนไปนะครับเราจะเห็นว่าเรามีทั้งปุ่ม New Submission มี Manage Sticker มี Sale กับ Payment มี Sale Report ด้วยนะครับแล้วก็ Account Setting Sticker Guideline แล้วก็ เอฟ เอ คิว ไหนขอลองดู Apply for Payment นะครับ โอเคยังไม่มี Data นะแต่ก็จะมี Payment Guide สำหรับการที่เราจะได้รับเงิน Sale Report โอเคยังไม่มี Data Manage Sticker นะครับ โอเคในที่นี้เรามี Bank Account ไหนขอลองคลิกดูซิ โอเคนะครับ PayPal นะ ดังนั้นเราต้องมี PayPal นะครับ เท่าที่เรารู้ตอนนี้ โอเค สำหรับ การที่เราจะรับตังค์ต้องใช้ PayPal โอเค ไหนขอลองคลิกเข้าไปดูใน New Submission นะครับ โอเค พอเราคลิกเข้ามาดูใน New Submission ก็จะเป็น ชื่อนะครับรายละเอียดสติกเกอร์อย่างที่ผมเขียนเอาไว้นะ สามารถดูในลิงก์ที่อยู่ข้างใต้ เพจวิดีโอตรงนี้ได้ นะครับ ภาษา Copyright นะครับ แล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆนะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปก็กด Save อ่ะโอเคดังนั้นในที่นี้เนี่ยน่าจะพอเห็นภาพนะครับนะว่าการที่เราจะสมัครเข้าไปใน Line Creator Market แล้วเอาสติกเกอร์ของเราขึ้นไปขายเนี่ย จะเห็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งในที่นี้อ่าก็จะมีทั้ง ตัวรายละเอียดการจัดการสติกเกอร์ต่างๆนะสังเกตว่ามีเลือก sales region ด้วยเอาญี่ปุ่นไต้หวันประเทศไทยหรือว่าอินโดนีเซียนะครับ โอเคนะก็หวังว่าพวกเราทุกคนจะ เอา สติกเกอร์ที่สร้างเอาไว้นะตั้งแต่ตอนนู้นนะครับที่ผมพูดเกี่ยวกับลายสติกเกอร์ที่เราทำเองขึ้นมาแล้วขายเองได้ครั้งแรกเนี่ยอาจจะได้เริ่มเอาขึ้นร้านขึ้นเริ่มส่งเข้าไปในร้านของเขากันโอเคนะครับงั้นแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะในรายละเอียดต่อๆไปว่าเทคนิคในการทำลายสติกเกอร์หรือการออกแบบนะครับรวมถึงขั้นตอนในการอัพขึ้นไป บนตัว store เขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็ติดตามได้ใน YouTube ของ Sochiie วันนี้ผมโค้ชพลสวัสดีครับ